ทำอะไรอยู่พี่
อ๋อ พี่กำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง ระบบรับแจ้งเหตุทางสังคม
มันเป็นไงพี่
ระบบรับแจ้งเหตุทางสังคมเนี่ยมันเป็น ระบบใหม่ ระบบแจ้งเหตุฉุกเฉิน นอกจาก 191 แล้วก็จะมีระบบนี้โดยเราเนี่ย add ไลน์นะเราจะเอาระบบเข้ามาเราต้องไป add ไปที่ไลน์ พิมพ์คำว่า ESS Help Me นะครับก็อย่าลืมใส่คำว่า at ข้างหน้านะครับ เราจะขอความช่วยเหลือ ถ้าเราประสบเหตุ ซึ่งมีอยู่ 5 เหตุให้เราเลือกกดนะครับ มีเหตุที่ 1ข่มขู่ว่าจะทำร้าย หรือถูกทำร้ายนะครับ 2 กักขังหน่วงเหนี่ยว 3 เสี่ยงต่อการถูกละเมิดทางเพศ 4 ผู้คลุ้มคลั่งจะก่อเหตุ แล้วก็ 5 มั่วสุมนะครับ ก็จะมี ปุ่มให้เรากด 5 ปุ่ม 5 เหตุนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้เราคลิกไปที่ ตำแหน่งที่ตั้งครับ โดยระบบนี้เปิดรับ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วย 1แชร์ก็หมายถึง 1 ชีวิตที่เราช่วยเหลือเขาได้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรหันคา ตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาท